ย้อนกล่าวถึงบ้านผู้สำเร็จราชการ มังมหาลาอิน เมื่อสุมามานลาพักราชการกลับมาบ้าน
เดี๋ยว ไหนกับพุงกับข้าว มันต้องมีสามชุดโถ
ฝนมันตกอ่ะไปซื้อของไม่ทัน
เนี่ยเห็นไหมพี่บอกแล้วจะมาเนี่ยจะมาบ้านเนี่ยให้ซื้อมาตรงไหลทงไหลทางเอาไม่เอาเดี๋ยวไปถึงบ้านเดี๋ยวค่อยออกสุดท้ายเป็นไงฝนก็ตก
ไม่เป็นไรหรอกพ่อก็กินคนเดียวไม่ได้กินเยอะแยะเมื่อไหร่ล่ะ
เดี๋ยวอยากจะถามหน่อย
ถามว่า
เกิดมามึงแก่เลยเหรอเนี่ย
โหตายมันตบปากสามทีเลย
นี่เราตั้งของไว้ให้พ่อดีกว่า
ขนมจีนน้ำยาปู
ใช่
แต่ว่า เอ๊ะ
เดี๋ยว
ลืมน้ำหรือเปล่า
อ้าว
นี่โอ้โห
เดี๋ยวพ่อกินติดคงติดคอไปทำไง
แก่แล้วก็ไม่เตรียมตัวเลยบอกให้หยิบนมหยิบน้ำมาไม่หยิบเลย
ทำไมอ่ะ นี่กูเป็นคนทำกับข้าวนะเนี่ยมึงดูชุดก่อนกูทำคนเดียวมึงทำอะไรบ้างเนี่ย
เดี๋ยว
นี่ชุดชุดแม่บ้านชนะ
แหม นี่ไม่ต้องทะเลาะกันรีบไปเอาน้ำให้พ่อก่อนเดี๋ยวพ่อกลับมา
ไปจ้าทำไมดุจังเนี่ย พันอะไรเนี่ย
หงุดหงิด
พันอะไรก็ไม่รู้เนี่ยดุจัง
หิวข้าว
หิวข้าว
ถึงบ้านท่านนาแล้วหิวข้าวมากเลย
เออ
ก็เราออกมาจากสำนักดาบเราไม่ได้กินอะไรกันเลยเพื่อน
ใช่แล้วไปไปกินไปช่วยท่านราชครูนั่นอีกดีแล้วไง
เขาไปนั่งพักท่านนาบอกว่าให้เข้ามาในบ้านได้เลย
เออบ้านหลังใหญ่เว้ย
มังคุด ท่านนาทำอาหารไว้รอด้วย
นี่ไงเขารู้ไงรับรับอะไรนะรับลูกบุญธรรมใหม่
อ๋อ
เอ๊ะเขาต้องทำอาหารเลี้ยงอยู่แล้วเจ้าเลยเอาเลย
ท่านนาเราคงเมตตาเอ็นดูพวกเราแล้วล่ะ
เออ
ถึงขนาดให้คนทำอาหารไว้รอ
ใช่รออะไรล่ะ
นะ ทำไม
กินกินดิ
กินเลยนะ
เออกินเลยนี่มีคนละมีคนละอันด้วยซ่อม เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
สุมามัง
เอ๊
แล้วอะไรอาหารอะไรท่านนะขนมมีแต่ขนมจีนแต่ไม่มีน้ำยา ท่านน้ำมันหมดน้ำยาแล้วเหรอเนี่ย
ก็ เขาเห็นว่าเราสองคนมีน้ำยาหรือเปล่าเลยเอาขนมจีนอย่างเดียว
ไม่เป็นไรฉันเป็นคนรักสุขภาพ
ขนมจีนขนมจีน
มังรายเป็นคน healthy
อ๋อ
ชอบกินผัก
เอ้ย แสดงว่ากินมังสวิรัติ
อืม
กูก็กินมัง
มังอะไร
มังทุกอย่าง แดกแป้งหมด
เป็นคน healthy ออกกำลังกายกิน
เออ
clean กินอาหารไม่กินแป้งไม่กินน้ำตาลไม่กินของมัน
เออ อืมไม่จริงอะของมันอะ
ทำไมอ่ะ
เห็นกินทุกคืนเลย
ของทอดของมัน คอเลสเตอรอลสูง
อืมก็ออกกำลังกายเนี่ยกินเยอะๆก็วันละสี่ห้าแคลก็ได้
โหเหม็นเขียวเหมือนกันนะ ผักเปล่าๆเนี่ยท่านผู้ชม
ประกาศหอมเขาเรียกประกาศหอม
น้ำสลัดก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเอาซะเหม็นเขียวไปหมดเลย
อันนี้ขนมจีนไม่ใช่ขนมบ้านเรา
แม่คุณเอ๋ย
จีน
คนเตรียมอาหารก็ช่างกระไร
สุมามารีบเดินเร็วๆสิน้องเดี๋ยวพ่อมากินข้าวไม่มีน้ำเนี่ยรีบเร็วๆ
เยอะ
แป๊บ ใคร ใคร
โอ้ยเรียกใครไม่ทันโอ้ยมากันเลยแล้วมา
โอ้ยปากเอาเหม็นเขียวเอามาให้ค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
มึงไม่ต้องแดกหรอก
น้ำเพิ่งเปิดใช่ไหม
ใช่จ้า
ขอบคุณจริงเหรอ
น้ำไม่ได้
ไม่ไม่ได้เมื่อคืนพลาดไปงานแล้ว
โอ้โหต้อม เดี๋ยวต้อมขอโทษแล้วกันนะหน้าตาอย่างเงี้ยไม่ทำเสน่ห์หรอก
เหรอ
จ้า อย่าพลาดมาแล้วกัน
มันก็ต้องก็กูเนี่ยไม่ต้องไปเอาหรอกพระเอก
จะเป็นวาสนาหรือเวรกรรมดี
<laughs> นี่ตุมามา
นี่
เป็นใครเนี่ย
เป็นใครมาจากไหนเนี่ยฮะ
อ้าวไม่ต้องเสียงดังไม่ต้องเสียงดังถ้าใจหิวเอามากินด้วยกันเยอะมา
ตายแล้วนี่
เดี๋ยว
อ๋อสงสัยจะเป็นคนใช้ของท่านนะ
ตุมามาอย่ายอม
ไม่รู้จักฉันเป็นเราสองคนน่ะฉันชื่อมังรายเนี่ยมังคุด
พุทธใช่
ฉันไม่ได้อยากรู้จักลงมาจากต่างของท่านพ่อนี่นะลงมา
ใช่
เอาเอาเอา
จะลงหรือไม่ลง
ต้องลงด้วยเหรอ
ฮะ
จะลงหรือไม่ลง
มึงรู้ป่ะกูสองคนเป็นใคร
เป็นใคร
กูเป็นลูกบุญธรรมของพ่อนะเว้ย มึงจะมาไล่กูลงไม่ได้
สุมามา
กล้าพูด
สุมามัน
เออ
อ๋อ เป็นลูกบุญธรรมเหรอ
ใช่ใช่
นี่นี่เดี๋ยวอันเนี้ยกูคิดว่าเป็นลูกบุญธรรมอันนู้นน่ะกูว่าเป็นลูกกระโปงแค่เลยดูหน้า
อีเด็กยี่
ลูกลูกโป่งใช่ไหม
ใช
โป่ง่
เออ
มึงจะไปเติมกะทำไมอะโป่งก็โป่งไปเลย
ก็ทำความรู้อ๋ออ๋อขอโทษไม่ใช่ไม่ใช่คนใช้ผมขอโทษครับสงสัยจะเป็นเมียท่านนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นเมียธนะธนะมีแรงขย่ม
ไอ้บ้าไอ้โรคจิต
เขาอาจจะเขาอาจจะเลี้ยงเด็กไว้ก็ได้
ใช่
พวกเดียวกับผู้กำกับใหญ่อะไอ้ไอ้ยิงกระเพราเผากระท่อมอะชื่ออะไรนะ
ค่ะ ไม่รู้
มีตาหาไม่แววไหม ฉันเป็นลูกในไส้ ของท่านพ่อมังมหารามินให้นามว่าสุมามานจ้ะ
ใช่
ลูก
ลูก
นะ
อ้าว
ทำไม
แล้วแล้ว
นี่
แล้วมึงสองคนนี่ใคร
กูก็ไม่อยากจะพูดหรอกมึงอ่ะรู้หรือเปล่า
แสดง ว่า
ว่ากูสองคนอ่ะเป็นใคร
อ๋อ เป็นใคร
ถ้ามึงรู้แล้วมึงจะหนาว
พ่อ
แสดงว่ามึงต้องเป็นพี่คนโต
อุ้ยตามฝั่งนี้เล่นนี่ไปมึงไปเคลียร์
อีสองตัวที่เกี่ยงกันแล้ว
อือหือ
ลูกคนกลาง
อุ้ยต่ำไปใช่
น้องสาวคนสุดท้อง
โอ้ยต่ำไปอีกโถพี่
แม่บ้าน
อุ้ยยิ่งต่ำเลย
มึงเป็นอะไรกันบ้างมึงเป็นอะไร
มึงบอกมัน
นี่
เป็นอะไร
ไม่ต้องบอกใครเลยนะ
เออ
ขี้ข้า
โอ้ ขี้ข้า เฮ้ยมันเป็นอีสองตัวนี้ขี้ข้าลูกสาว
เขิน ลูกสาวเขินเลยเนี่ย
ชอบป่ะ
ไปตู่เขาว่า
ขอโทษฉันแบบนี้เลยนะ แล้วมากินกับข้าวของท่านพ่อฉันสาเตรียมไว้ให้
มังรายขอโทษครับ
ขอโทษครับขอโทษ
ที่มังรายเข้าใจผิดแล้วก็ตีเสมอตนอวดตนเองว่าจะใหญ่ในบ้านนี้ที่แท้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยเพิ่งเข้ามาอยู่ใหม่ท่านน้าหรือท่านพ่อมหารามินเมตตาเราสองคนเลยรับเข้ามาอยู่ในบ้านขอรับ
อ๋อ
ยินดีได้รู้จักชอบครับ
ชอบไหม
ไม่
อย่างนี้นี่เอง
เดี๋ยว จะปูพื้นให้ก่อน
พ่ออ่ะก็ไม่มาบอกมาบอกบ้างเลย
เดี๋ยวจะให้สองคนก่อนได้ไหมเออประธานโทษครับผมผมพอดีสองคนอยากจะรู้จักแม่นางทั้งสาม <laughs> แต่ผมอยากรู้จักสองคนนู้นเป็นการส่วนตัวขอคุยสักนิดหนึ่งได้ไหม
อ๋อ ถ้าถ้าอยากรู้จักรู้จักรีบไปก่อนมึง
แม่เอา แม่ไปก่อนสิ
มึงจะเรียกแม่กันเชี่ยอะไรเนี่ยโอ้โหเสียบุคลิกกูหมด
เฮ้ยยังไม่แก่ ตัวเองก็ได้ตัวเอง
จ๋า
อย่าผลักแรงเดี๋ยวก็ เออเป็นผู้หญิงผู้ชายจ๊ะ
ผู้หญิงจ้า
เอ๋ผู้หญิงอะไรน่ารัก
อุ้ยพี่ก็น่ารักเหมือนกัน
ผู้หญิงแน่เหรอ
ผู้หญิง จริง
โอ้ย
ทำไม
ผู้หญิงเหรอ
กูผู้ชาย
น่ากูว่าแล้วไม่ไม่เย็นยังยืนเยี่ยวคู่กูเลย
นี่จะไปบอกแม่ทำไมล่ะ
ผู้ชาย
ใช่
แต่หน้าสวยนะ
มึงก็เลือกไอ้โอ๋
อุ้ยขอบ
อะไร
มึงก็เลือกเอาสิ
ทำไม
มึงจะเอาข้างหลังข้างหน้า
นี่เดี๋ยวกูจะบอกเลยนะถ้าเอาข้างหน้า
ทำไม
มึงหาเข้ายากเลยนะ
ทำไมเขายากอ่ะ
มันรกมากเลยครับ
เชี่ย
กูไม่เอาหรอกกระเทยอ่ะ
อ้าวจะเอาแม่เหรอ
เออเดี๋ยวจะเอาแม่
อ่ะโอ้โหบาปแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เล่นแม่ซะด้วย
เออ
เอาไปเถอะลูก
ยังจำเราไม่เคยลืมเลยกระเทยเดินเอาไว้ ผู้หญิงแล้วก็มีมากมายจะทำไมจะเอากระเทย
ยังจำมันไม่เคยลืมเลยกระเทยไม่ดีตรงไหน
ไม่ดีเลย
จะเตือนในพวกผู้ชายระวังเอาไว้จะโดนตีกระเทยทำไมเป็นไรฮะฮะมึงเป็นไรฮะมึงอยากดังเหมือนพ่อมึงเปล่า
ขอโทษ
ฮะ ฮะ
แกกลัวเชีย
อืม
ไปร้องเพลงกันได้ไง
ทำไมอ่ะ
เขาด่าหนูว่า
ร้องเพลงจีบผู้หญิง
มีแต่เราด่าเขาอย่างเดียวเลยนะ
เดี๋ยวขอ
ไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวขอเวลานะแม่คุณเดี๋ยวยืนรอตรงนี้เดี๋ยวผมสอนเพื่อนผมใหม่ ร้องเพลงนะมันต้องเพลงเพลงหวานหวานเพราะๆเพลงเก่าๆ
อ๋อ เพลงเก่าๆหวานหวาน แล้วแกสอนฉันหน่อยได้ไหมล่ะ
ได้เดี๋ยวฉันจะสอนเดี๋ยวร้องตามฉันนะ
เออ เออได้ได้
เพลงเก่าๆเพลงเนี้ยเขากำลังเอามาใส่ในหนังทีหยดท่านผู้ชมเคยได้ยินข่าวเรื่องหนังทีหยดไหมกำลังดัง
เอาที่หยดที่หยด
แล้วเขาเอาเพลงเนี้ยเพลงเก่ามาชื่อเพลงโปรดเถิดดวงใจ
โอ้
เดี๋ยวร้องตามนะเดี๋ยวจะร้องเป็นไกลให้แล้วร้องจีบเขาเลยนะ
ได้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  โอเคโอเคขอแก้ตัวขอแก้ตัว
โปรดเถิดดวงใจ โปรดได้ ฟัง เพลงนี้ก่อน อย่าด่วนตัดรองอย่าด่วนทอดท้อ หรือไทย เปิดโถดวง
โอ้
อะไรไอ้บ้า
ดูสิ
โปรดเถิดโปรดเถิดดวงใจโปรดเถิดเออทองทูทองใจโปรดเถิดดวงใจขินเลยอ่ะ
โปรดเถิดโปรดของทูทองใจใช่ไหม โปรดเถิด ได้ โอเคโอเคโอเค
ตั้งสติตั้งสติโปรดเถิด
เอานะ
เอาเลย
เปิดโถ ทำไมไม่ได้สักทีวะ
โปรดเถิดมันยากตรงไหน
มึงลอง มึงลองทำให้กูดูเนี่ย
มันยากตรงไหนเปิด
เปิดเปิดโปรด
โปรดเถิดโปรดโปรดเถิด
โปรดเปิดโปรดเถิดโปรด
โปรดเถิดโปรดเถิดเนี่ยเดี๋ยวรอให้ดู
อ่ะ
เปิดตูด
อ้าว
มึงก็พอกับกูแหละ
วิ
หลงมึงอะหลงไป
เดี๋ยวพระเอกเล่นอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
ฮะ
ตอนนี้กำลังขาดแคลนด้วยมาสิ
เฮ้ย
มึงนี่ไม่รักนวลสงวนตัวเลยนะ
มึง มึงถอยไปเลยเดี๋ยวดูที่สวยงามมั่ง
เปิดโถ
รุ่นนี้ไม่ต้องเปิดแล้วสะกิดก็พลึบ
สุมามาน บางรายขอสานสัมพันธ์มิตรภาพที่ดี ในฐานะที่จะต้องเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้จะได้หรือไม่ หากแม้นกิริยาและวาจาใด Impossible ที่ ที่เพิ่งได้รู้จักกันมันแรกพบมันอาจจะรู้ได้เจอกันแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ให้อภัยกันได้ไหม
โอเค
ถือซะว่า เคยได้ยินไหมตอนนี้ละครเขากำลังมาเป็นภาคสองภาคแรกบุพเพสันนิวาส
อ่า
ภาคสองสับปะเลอ
ภาคสองพรหม สัพ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวอย่าอย่าอย่า
ละครไม่ใช่หนัง
มึงไม่ต้องว่าพระเอกนะพอ
อ๋อ
ละครละคร
ละครนี่ละครไม่ใช่
ละคร
ภาคสองที่กำลัง
หนัง
on air อยู่พรหมลิขิต
โปรดิขีด
แต่ว่าเราเอาภาคแรกก่อนบุพเพสันนิวาสทำให้เรามาเจอกัน
ไม่รู้ว่าจะเป็นวาสนาหรือเวรกรรมดี
เฮ้ จะซึ้งสักหน่อยนึงก็
รู้กันแล้วแม่เนาะ
เขา ว่า บุพเพ มาคู่กัน เคยคิดว่าไม่สำคัญ กับเราสองคนเท่าไร แต่มันก็แปลก ทั้งที่อยู่กัน ห่างไกล เคยลองคิดดูบ้างไหม ทำไม จึงมาเจอกัน
ได้เห็นหน้า กันแค่วันละครั้งแต่หัวใจ เรียกร้องจัง อยากเห็น หน้าเธอ นานๆมันเหมือน สุข ลืมทุกข์ลืมความร้าวรานคนใจเสพติด ยิ้มหวาน กลับบ้านไปนอน ละมา
ในหนึ่งวัน ฉันเจอ ผู้คนมากมายแต่ว่า ทำไม ใจ จึงคิดถึง แต่เธอ
อาการแปลกๆตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ
จริงไหม
ใครดังผูกพัน กับเธอ ตั้งแต่ ปางก่อนนั้นมา
อยากรู้ว่าเป็นบุพเพ จริงไหม ลองถามดูที่หัวใจ ว่าใครที่เธอใฝ่หา หาเจอหรือยัง
มีคน คนหนึ่งเฝ้ารอแอบส่งใจ มา แล้วเธอจะได้รู้ว่า ฉันมาเพื่อเป็นคู่เธอ
สุมามารู้ไหม ทำไมถึงนึกถึงเพลงนี้
ทำไมล่ะจ๊ะ
เพราะมีคนแถวข้างหน้าเขาชอบเพลงนี้อยู่
ถ่ายใหญ่เลยอะ นั้นต้องส่งไมค์ไปข้างล่างหรือเปล่าคะ
ใน หนึ่งวัน ฉันเจอผู้คนมากมาย แต่ว่า ทำไม ใจจึงคิดถึงแต่เธอ
ความรักของมังลาย
แปล
และสุมามา
กๆตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ ใครดังผูกพันกับเธอ ตั้งแต่ ปางก่อนนั้นมา
อยากรู้ ว่าเป็นบุพเพจริงไหม ลองถามดูที่หัวใจ ว่าใคร ที่เธอใฝ่หา
มีคน คนหนึ่ง เฝ้ารอแอบส่งใจมา
แล้วเธอจะได้รู้ว่า
ฉันมาเพื่อเป็นคู่
ครั้งแรก
เธอ
ของสุมามาได้สัมผัส กับสุรเทพความเอียงอาย
เอ้า มามา
สุมามา
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
สุมาหน่อย